สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกแล้วค่ะ ไม่ใช่เรื่องค้าขายแต่เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อว่าเกรแฮม คุณพ่อคุณแม่ของเกรแฮมชื่อว่าคุณราฟและคุณแมรี่ คุณราฟและคุณแมรี่เป็นวิศวกรชาวอังกฤษที่ได้ตัดสินใจมาทำงานให้กับบริษัทน้ำมันแห่งหนึ่งในเมืองไทยเมื่อเกือบ หกสิบ ปีที่แล้วค่ะ คุณราฟและคุณแมรี่ได้ให้กำเนิดบุตรขณะที่ทำงานอยู่ในประเทศไทย เกรแฮมคือลูกชายคนสุดท้องที่ถือกำเนิดและเติบโตในประเทศไทยช่วงวัยเด็ก ตามหลักกฎหมายรัฐบาลไทยจึงมอบสัญชาติไทยให้กับเกรแฮมด้วยเอกสารและสิทธิเกรแฮมคือคนไทย แต่เกรแฮมไม่ได้เป็นคนไทยเฉพาะในนามของเอกสาร เพราะครอบครัวของคุณราฟและคุณแมรี่มีความรักและผูกพันกับประเทศไทยมาก จึงสอนลูกทุกคนให้มีความรักและผูกพันกับวิถีชีวิตของความเป็นไทย คุณราฟและคุณแมรี่ใช้ชีวิตการทำงานอยู่ที่เมืองไทยประมาณเกือบ ยี่สิบ ปี จากนั้นก็ย้ายไปทำงานในประเทศต่างๆทั่วโลก เกรแฮมและพี่ๆถูกส่งตัวไปเรียนโรงเรียนประจำที่ประเทศอังกฤษ คุณราฟและคุณแมรี่ก็ยังพาครอบครัวกลับมาที่เมืองไทยอยู่เป็นประจำ เพราะด้วยมีความรักและความผูกพันกับประเทศไทยเป็นอย่างมากแฮมได้ใช้ชีวิตช่วงการศึกษาอยู่ในโรงเรียนประจำที่ประเทศอังกฤษเติบโตมาประกอบอาชีพเป็นช่างถ่ายภาพยนตร์และสารคดี งานให้กับบริษัทภาพยนตร์ทั่วโลก ชมพู่ได้มีโอกาสรู้จักกับเกรแฮมและครอบครัวเมื่อประมาณ สิบสี่ ปีที่แล้ว เกรแฮมได้ถ่ายทอดความรู้สึกของเขาให้ฟังว่าว่าจะไปที่ไหนๆอยู่ประเทศอะไร ใจก็คิดถึงแต่ประเทศไทยอยู่เสมอ คิดถึงทุกอย่างที่มีความเป็นไทย เขาก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เขาจึงตั้งใจกลับมาอยู่เมืองไทย ในฐานะคนไทย เนื่องจากกระบวนการทางกฎหมายเกรแฮมไม่ได้ยืนยันตัวตนกับทางราชการไทย มาเป็นระยะเวลานาน ชื่อและเลขประจำตัวประชาชนคนไทยของเกรแฮมถูกจำหน่ายออกจากระบบทะเบียนพื้นฐาน จึงต้องมีกระบวนการสอบและพิสูจน์ตามขั้นตอน ซึ่งขั้นตอนนี้เบ็ดเสร็จระยะเวลารวมนับถึงวันนี้ สิบสาม ปีกว่า ผู้ทำทุกอย่างที่สามารถทำได้ ที่จะช่วยให้คนคนหนึ่งที่มีความรักและผูกพันกับคนไทยประเทศไทย ได้กลับมาใช้คำว่าเป็นคนไทยอีกครั้ง เกรแฮมต้องการกลับมาในฐานะคนไทย ไม่ใช่เพื่อสิทธิและสวัสดิการจากรัฐบาลไทยแต่อย่างใด เพราะเกรแฮมมีชีวิตที่พร้อมและสวัสดิการที่ดี เขาบอกว่าเพียงต้องการเติมเต็มหัวใจ ให้ชื่อว่าเป็นคนไทยถือบัตรประชาชนไทย ไม่ใช่นักท่องเที่ยว ไม่ใช่ชาวต่างชาติ เขาคือคนไทย แค่นี้คือสิ่งที่เขาต้องการ ก่อนที่คุณลาฟและคุณแมรี่จะจากโลกนี้ไปเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว คุณแมรี่ส่งข้อความมาหาชมพู่ว่าเขารู้ตัวว่าเขากำลังจะจากโลกนี้ไป เขาจึงรวบรวมกำลังสุดท้ายที่มีส่งข้อความมาหา ขออย่าเพิ่งหยุด ขออย่าให้ท้อ การที่จะช่วยเกรแฮมให้ได้กลับมาเป็นคนไทยอีกครั้ง เขารู้ว่าลูกชายเขารักประเทศไทยมากแค่ไหน หลังจากข้อความนั้นไม่กี่วัน คุณแมรี่ก็จากโลกนี้ไป
That's okay. I'm happy for you.
Welcome back home.
Thank you. I've never had anybody do so much for me, ever. Well done, well done. You're amazing, huh?
สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกกับคุณลาฟและคุณแมรี่ว่าความหวังที่ฝากไว้วันนี้ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ และท้ายที่สุดของที่สุดของเรื่องนี้ เกรแฮมได้บอกว่า วันนี้เขาเป็นคนไทยเต็มตัวแล้ว หัวใจความเป็นไทยคงไม่ต้องพูดถึง เขาจะเป็นคนไทยที่ดีมีคุณภาพของสังคม และชีวิตที่เหลืออยู่นับจากนี้ สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยเขาจะทำอย่างเต็มที่ ตามฐานะที่เขาสามารถทำได้ และเขาตั้งใจจะเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยไปทำสารคดี ในแง่มุมของความสวยงามความประทับใจว่าทำไมต้องเป็นที่นี่ประเทศไทย ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
Baby, how are you? Well, I was sad, but I know that it's just not enough. My words were cold and flat, and you deserve more than that. Another airplane, another sunny place. I'm lucky, I know, but I wanna go home.